เชื่อว่าหลายๆ คนต้องเคยได้ยินเพลงนี้แน่นอน ดอกไผ่บานของคาราบาว ร้องตามกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่เคยเอะใจกันบ้างไหมว่า เอ๊ะเบื้องหลังเพลงที่มันเศร้าๆ ซึ้งๆ แบบนี้เนี่ย มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะไปไขความลับนั้นด้วยกัน ความลับที่เชื่อมบทเพลงนี้เข้ากับความจริงอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ เอาละครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากการตีความบทเพลงกันก่อน แล้วค่อยๆ สาวลึกไปถึงแรงบันดาลใจ ไปจนถึงความจริงของธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในดอกไผ่และสุดท้ายคือบทเรียนที่เราจะได้รับจากมัน โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย บทเพลงปริศนา ดอกไผ่บาน เรามาเจาะลึกที่ตัวเนื้อเพลงกันก่อนเลยดีกว่าครับ ว่ามันสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนกันแน่ โอ้โห เปิดมาท่อนแรกก็กินใจเลยใช่ไหมครับ ชายในฝัน เงาในน้ำ เหมือนเมฆลอยอยู่ในอากาศ มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังโหยหาอะไรบางอย่างที่มันสวยงามมากๆ แต่ว่ามันคว้ามาไม่ได้ไง เหมือนเงาในน้ำหรือเมฆบนฟ้า คือได้แค่มองจริง คือทั้งเพลงเนี่ยนะครับ มันจะวนเวียนอยู่กับเรื่องของความรัก การพลัดพราก ความโดดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกันก็พูดถึงความเข้มแข็งที่ต้องมีด้วย โดยทั้งหมดเนี่ยถูกเล่าผ่านสัญลักษณ์สำคัญอย่างเดียวเลย ก็คือ ดอกไผ่บานนี่แหละครับ แล้วคำถามคือ เพลงที่มันลึกซึ้งขนาดนี้ อะไรคือแรงบันดาลใจกันแน่ ผมจะบอกว่าคำตอบเนี่ย อาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยละครับ เอาจริงๆนะครับ ใครๆก็ต้องคิดว่าเพลงแบบนี้เนี่ยต้องมาจากประสบการณ์อกหักรักคุดแบบสุดๆแน่นอน แต่เชื่อไหมครับว่าไม่ใช่เลย แรงบันดาลใจของเพลงนี้มันเรียบง่าย เรียบง่ายจนแบบ ไม่น่าเชื่อเลยจริง นี่คือคำพูดจากปากของน้าแอ๊ดคาราบาวเองเลยนะครับ ท่านบอกว่าเกิดจากจุดเพียงแค่เห็นลมพัดใบไผ่ แค่นั้นเลยครับ แค่เห็นลมพัดใบไผ่ แล้วที่เหลือคือจินตนาการล้วนๆ ที่ต่อยอดไปเรื่อยๆ จนจบเพลง โอ้โห สุดยอดจริง แต่สิ่งที่มันน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ ไอ้จินตนาการที่เกิดจากแค่ลมพัดใบไผ่เนี่ย มันดันไปตรงกับความจริงของธรรมชาติแบบเป๊ะๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่ดอกไผ่บานมันหมายความว่าอะไรกันแน่ ใช่เลยครับคำถามสำคัญก็คือ แล้วการที่ไผ่มันออกดอกเนี่ย มันเป็นสัญญาณของอะไร มันไม่ใช่แค่ดอกไม้บานธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญญาณของบางสิ่งที่สำคัญมากๆเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า ไผ่เนี่ยบางสายพันธุ์นะครับ ใช้เวลาเติบโตนานมาก สามสิบถึงสี่สิบ ปี ลองนึกภาพตามนะครับ คือนานกว่าที่คนคนหนึ่งจะเรียนจบ แล้วทำงานจนใกล้เกษียณอีกนะ และตลอดชีวิตที่ยาวนานขนาดนั้น มันจะออกดอกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ครั้งเดียวจริง ๆ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมาก ปรากฏการณ์นี้ในภาษาไทยเรามีคำเรียกเฉพาะเลยนะครับ เขาเรียกว่าตายขุย ซึ่งคำคำนี้มันอธิบายภาพได้ชัดเจนที่สุดแล้วครับ คือในขณะที่ดอกไม้ทั่วไปบาน เพื่อเฉลิมฉลองการมีชีวิตใช่ไหมครับ แต่ดอกไผ่เนี่ยมันบานเพื่อบอกลา มันคือการแสดงครั้งสุดท้ายที่สวยงามที่สุด ก่อนที่มันจะตายจากไป มันคือวงจรของการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ คือต้นไผ่เนี่ยมันจะเอาพลังงานทั้งหมดที่มันสะสมมาทั้งชีวิตนะ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนั่นแหละครับ พุ่มไปที่การออกดอกครั้งสุดท้าย ครั้งเดียวเพื่อโปรยเมล็ดพันธุ์ เหมือนกับว่ายอมสละชีวิตตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของมันจะได้เกิดมาแล้วก็เติบโตต่อไป พอเราเข้าใจเรื่องราวของธรรมชาติแบบนี้แล้ว เอาละครับ ทีนี้ลองกลับไปที่บทเพลงกันอีกครั้ง คราวนี้แหละครับ จะเห็นเลยว่าจินตนาการของน้าแอ๊ดกับความจริงของธรรมชาติ มันมาบรรจบกันได้ยังไง ดูสิครับ ในบทเพลงพูดถึงการพลัดพราก ในโลกของกอไผ่ มันคือการลาจาก ในเพลงพูดถึงความเข้มแข็ง ในธรรมชาติมันคือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ และในเพลงที่พูดถึงการปล่อยวาง มันก็คือการเกิดใหม่ของไผ่รุ่นต่อไปนั่นเอง คือมันเป็นภาพสะท้อนที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลย ทีนี้พอเรามีความรู้นี้แล้ว ลองกลับไปฟังท่อนฮุกของเพลงอีกทีสิครับ ดอกไผ่บาน พยานแห่งรัก บานเพื่อลาจาก เจ้าจงปล่อยวาง โอ้โห คราวนี้ความหมายมันลึกซึ้งขึ้นมาอีกเป็นร้อยเท่าเลยใช่ไหมครับ มันไม่ใช่แค่การจากลาของคนรักแล้ว แต่มันคือสัจธรรมของชีวิตเลย ความเชื่อมโยงที่น่าทึ่งระหว่างศิลปะกับธรรมชาตินี่แหละครับ มันได้ทิ้งบทเรียนสุดท้ายที่ลึกซึ้งมากๆเกี่ยวกับชีวิตไว้ให้เราได้คิดตามกัน บทเรียนที่ว่าก็คือ ธรรมชาติกำลังสอนเราว่า จุดจบที่ดูเหมือนจะน่าเศร้า จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นจุดจบที่สวยงามก็ได้ และที่สำคัญคือ จุดจบที่สวยงามนี่แหละ ที่มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดใหม่อยู่เสมอ การสิ้นสุดของสิ่งหนึ่งมันแค่เป็นการเปิดทางให้ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า หรือบางที ความงดงามของการลาจากในชีวิตเราอาจจะเป็นแค่สัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ที่รออยู่ก็เป็นได้